Till I collapse, I'll be moving too fast. Got my foot up on the gas, full throttle till I crash. I'm back with a vengeance, you gon' see me end this. I will be ascending, I don't ever slack. I got my eyes up on the prize, what I see for my life. I don't float, no, I fly, do or die. Cause you gotta do or die, there ain't no compromise. Get ready for a fight.
Do you wanna see what you're made of?
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็พบกับผมวิโรจน์รันสต๊อปเช่นเคยนะครับวันนี้ทางเรานะครับจะพามาพบกับเจ้า BMW F สิบ ก็จะตั้งตัว R สามเก้า R ซึ่งเป็นคาลิปเปอร์ built-in แบบเบรกมือไฟฟ้าในตัวนะครับและสับส่วนของลูกค้านะครับก็คือเช่นเคยครับอย่างลูกค้าทราบดีว่า BMW F สิบ เนี่ยครับในชุดหลังซึ่งมีเบรกของมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับจำเป็นที่จะต้องมีเบรกมือไฟฟ้าซึ่งเป็นตัวแยกอีกตัวหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วลูกค้าเนี่ยครับชอบที่จะเป็นคาลิปเปอร์แบบจับแบบตัวเดียวแล้วดูแบบเนียนตานะครับก็จึงทำการปรึกษาทาง Runstop เราว่าเอ๊ะมีคาลิปเปอร์ตัวไหนบ้างนะครับที่สามารถที่จะเป็นเบรกมือในตัว ซึ่งทางเราเนี่ยก็มีทั้ง R สี่เก้า R แล้วก็ R สามเก้า R ซึ่งเป็นคาลิปเปอร์สี่ pot หลัง ซึ่งมี built-in แบบเบรกมือไฟฟ้าในตัวเลย จึงทำให้ลูกค้าเนี่ยครับตัดสินใจไม่ยากครับที่จะติดตั้งกับชุดเบรกชุดนี้ทั้งชุดกับเรา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวของ BMW F สิบ ในวันนี้ครับจะมีขั้นตอนในการติดตั้งยังไงบ้าง รวมถึงรายละเอียดของการจัดชุดเบรกชุดนี้จะเป็นไงบ้างเดี๋ยวตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
Till I collapse, my energy is unmatched. I don't get tired, no I don't get gas. I'm back, still working to surpass. Everybody getting passed on my way up fast. No slack. So watch out for me now, everybody in the town will be looking at my crown. I got my knuckles all wrapped, blood drips from the scabs, bloody fists from the jabs.
Do you wanna see what you're made of? What if there was no one to save us? Would you leave it all on the pavement? Would you dye the ground with some stray blood? I just wanna find out my limits. I'ma put everything in it. I'm in this life to win it. And this is just the beginning.
Do you want it bad? Do you want it bad? Do you want it bad? I'll fight till I collapse. I'll fight till I collapse.
ครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งชุดเบรกหน้าหลังกับตัว BMW F10 ในวันนี้นะครับสำหรับล้อหน้าในการติดตั้งชุดเบรกในวันนี้นะครับก็คือคาลิปเปอร์หก pot รุ่น R แปด จับคู่กับจานรุ่นใหม่ของทาง Runstop นั่นคือจาน EX-C Series High Carbon ขนาด สามร้อยแปดสิบมิลลิเมตรครับสำหรับ feeling การเบรกของตัวคาลิปเปอร์หก pot R แปด คู่หน้าในวันนี้นะครับก็คือแน่นอนว่าเป็นคาลิปเปอร์ที่ไล่ลูกสูบขนาดเล็กกลางและใหญ่นะครับจึงทำให้การเบรกมีความนุ่มนวลแล้วก็รวมถึงเมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับก็ใช้ความดูดเท้าด้วย แล้วก็ทำให้การตอบสนองที่ค่อนข้างดี แล้วก็ทำให้ระยะเบรกเนี่ยครับสั้นลงอย่างชัดเจนเลยครับตามคอนเซ็ปต์ของ Runstop เลยคือเบรคมั่นใจใช้ Runstop ครับสำหรับคู่หลังนะครับก็จะเป็นตัว สี่ pot นะครับซึ่งเป็น สี่ pot รุ่น อาร์ สามสิบเก้า อาร์ ของทาง Runstop จานขนาด สามร้อยแปดสิบมิลลิเมตร High Carbon EX-C ซึ่ง สี่ pot ตัวนี้ครับมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็น สี่ pot ที่ออกแบบมาเพื่อจับคู่กับ หก pot ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับทำมาเป็นคาลิปเปอร์หลังเพื่อรองรับกับรถที่เป็นรุ่นของเบรกมือไฟฟ้า ข้อดีของตัวนี้ก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องมีคาลิปเปอร์แยกอย่างที่เพื่อนๆเคยเห็นกันสำหรับรถที่เป็นเบรกมือไฟฟ้าที่เวลาติดตั้งเบรกเนี่ยครับจะมีคาลิปเปอร์ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งสำหรับตัว อาร์ สามสิบเก้า เนี่ยก็ตอบโจทย์กับลูกค้าท่านนี้เป็นอย่างมากเลยก็คือได้ลุคที่ค่อนข้างที่จะสะอาดตานะครับหลังจากที่ติดตั้งแล้วอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นออกมาได้อย่างลงตัวแล้วก็เรียบหรูตามคอนเซปต์ของที่ลูกค้าท่านนี้ต้องการเลยครับครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามช่องทางต่างๆทาง Runstop นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ที่เพื่อนได้รับชมกันอยู่ หรือจะเป็นทาง Facebook ทางเรายินดีอย่างยิ่งนะที่ให้ข้อมูลแล้วก็ให้สาระเกี่ยวกับระบบเบรกให้กับเพื่อนๆทุกคนครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามชมคลิปต่อๆไปทาง Runstop นะครับว่าผมและทีมงานเนี่ยมีการติดตั้งชุดเบรกในรถรุ่นอะไรมาฝากเพื่อนๆกันอีกในคลิปต่อๆไปนะครับยังไงคลิปนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ